กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่รักทุกท่านนะครับ เราก็ได้มีการพิจารณา อภิปรายกันมามากพอสมควรนะครับในเรื่องพรก.ที่เราได้เสนอเข้ามาในช่วงนี้นะครับ อย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหาผลกระทบทางเศรษฐกิจจากโรคระบาดโควิด -19 นั้นรัฐบาลเข้าใจดีถึงสถานการณ์ความยากลำบากของประชาชนในทุกกลุ่มทุกฝ่ายทุกภาคส่วนนะครับ รัฐบาลก็ได้พยายามดำเนินมาตรการเพื่อจะลดผลกระทบทางเศรษฐกิจ ให้กับทุกกลุ่มในประเทศทั้งประชาชนทั่วไปเกษตรกรลูกจ้างผู้ประกอบการกลุ่มผู้เปราะบางทุกกลุ่มมีเด็กผู้สูงอายุคนพิการการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทนั้นเป็นแต่เพียงส่วนหนึ่งของการเยียวยานะครับเพื่อจะบรรเทาปัญหาการขาดรายได้ของประชาชนที่รับผลกระทบจากการดำเนินการมาตรการของรัฐบาล ในการจะควบคุมอัตราการแพร่ระบาดของโรคไวรัสดังกล่าวนะครับก็อยากให้มองในภาพกว้างด้วยว่าเรามีโครงการอะไรออกมาบ้างคงไม่ใช่ไปมองเฉพาะเงินที่ได้จากเงินกู้นี้เท่านั้นหลายอย่างได้ออกมาแล้วนะครับในการบริหารการปกติโดยการใช้จ่ายงบประมาณปี 63มาซึ่งมีหลายอย่างที่เรามีการดูแลมีการชดเชยต่างๆไปมากมายนะครับ ก็ท่านรัฐมนตรีก็ได้กรุณาชี้แจงไปแล้วเมื่อวันที่ผ่านมา นอกเหนือจากมาตรการภายใต้พระราชกำหนดที่เราเสนอในครั้งนี้นั้นผมกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งว่ารัฐบาลได้มีการดำเนินการออกมาตรการลดผลกระทบทางเศรษฐกิจอื่นๆ เพิ่มเติมเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางด้านการเงินการคลังงบประมาณการขอความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ที่กล่าวว่า ไปเอื้อประโยชน์ต่างๆผมไม่เคยได้ประโยชน์จากท่านนะครับจากผู้เศรษฐีต่างๆดังกล่าวเป็นเรื่องของดูแลประชาชนดูแลลูกจ้างพนักงานเขาไม่ได้เสนอเงินให้รัฐบาลสักบาทหนึ่งเป็นเรื่องของท่านเป็นเรื่องของการประกอบการของท่าน แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือผมต้องการให้เขาดูแลลูกจ้างพนักงานไม่ให้ว่างงานนั่นคือสิ่งที่ผมคาดหวังจากท่านทั้งหลายก็ขอบคุณไปด้วยแล้วกันนะครับหลายท่านอาจจะเข้าใจไม่เข้าใจก็ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามองว่าทุกกลุ่มคนในประเทศนะครับผมใช้คำว่ากลุ่มคนนะครับจะต้องได้รับการเยียวยาช่วยเหลือ ที่ทานมาแล้วที่จนถึงวันนี้ มาตรการต่างๆของรัฐบาลมีอยู่5มิติด้วยกันอันที่1นะครับ หลายท่านอาจจะลืมไปแล้วการลดภาระค่าใช้จ่ายการลดค่าไฟฟ้าและประปาค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตค่าเชื้อเพลิงการยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปีให้กับผู้ประกอบกิจการโรงงานเป็นต้น นะครับที่ทำมาก่อนที่จะมีอันนี้ด้วยซ้ำไปนะครับที่มีพรก.นี้เข้ามาอันที่2การเพิ่มสภาพคล่องการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาการชะลอเลื่อนการชำระภาษีการเลื่อนส่งเงินสมทบประกันสังคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นต้น 3. การเยียวยา อันนี้ก็สิ่งที่ทำในวันนี้ก็คือการให้ความช่วยเหลือกลุ่มคนตามกฎหมายเช่นการเยียวยาแรงงานในระบบประกันสังคม การเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ การเยียวยาเด็กที่ครัวเรือนยากจน การเพิ่มเงินช่วยเหลือฉุกเฉินเป็นค่าอาหารและค่าครองชีพแก่นักเรียนยากจนพิเศษกว่า 7.5 แสนคนตามโครงการของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับซึ่งเราตั้งขึ้นมาในช่วงนี้นะครับที่ผ่านมาเร็วๆนี้ซึ่งจะครอบคลุมสถานศึกษาสังกัดสพท.อปท.และตชด.ทั่วประเทศและได้ดูแลเด็กนอกระบบด้วย โดยกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดจะจัดทำเป็นฐานข้อมูล Big Data ของกสศ.นะครับที่เรียกว่า IC สำหรับการจัดการศึกษาและบริหารจัดการในอนาคตอีกด้วยนะครับ เรื่อง Big Data ไม่ต้องห่วงนะครับรัฐบาลพยายามจะเร่งดำเนินการให้ได้เต็มที่ปัญหาก็คือเมื่อรัฐบาลตั้งกลไกเหล่านี้ออกมานะ ใช้เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ออกมาเพราะฉะนั้นประชาชนก็ต้องร่วมมือด้วยในการที่แจ้งข้อมูลในการที่เปลี่ยนแปลงข้อมูลของตัวเองไม่งั้น AI มันก็คัดไม่ออกหรอกครับนะถ้าทั้งสองฝ่ายไม่ปรับเข้าหากันแล้วก็นะครับก็ต้องใช้เวลาต่อไปนะครับผมตำหนิใครไม่ได้เพราะนั้นเป็นสิ่งที่เราเริ่มมาแล้วแล้วเราต่อไปเราก็จะมี Big Data ที่เป็นส่วนกลางในการบริหารมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างเช่นนี้อีกนะครับ ในเรื่องที่ 4 การชะลอภาระหนี้สินเดิมเช่นการพักเงินต้นลดดอกเบี้ยขยายเวลาการชำระหนี้การปรับโครงสร้างหนี้ให้กับประชาชนและผู้ประกอบการผ่านธนาคารต่างๆอย่าลืมว่าธนาคารมี2อย่างธนาคารรัฐ อีกการคือธนาคารพาณิชย์ธนาคารพาณิชย์อยู่ในกรอบของธนาคารแห่งประเทศไทยดูแลอยู่ตรงนี้นะครับรัฐบาลเข้าไปสั่งการอะไรเขาไม่ได้ทั้งสิ้น นะเพราะฉะนั้นเงินเหล่านั้นทุกเงินในธนาคารพาณิชย์เป็นเงินของประชาชนเป็นเงินของผู้ฝากเงินทั้งสิ้นนะครับมันก็คือคนไทยนั่นแหละนะครับเราไปบังคับเขา มันคงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถึงให้อำนาจในการใจบริหารจัดการตรงโน้น นะความร่วมมือระหว่างการจะทำได้อย่างไรนั่นคือเรื่องของทางประเทศไทยนะครับขอให้เข้าใจไม่งั้นเดี๋ยวจะ พันกันไปพันกันมา อันที่5คือการเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงแหล่งเงินเพิ่มเติมประชาชนและผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงเงินกู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำ เพื่อรองรับกรณีฉุกเฉินของประชาชนที่สนับสนุนการประกอบการธุรกิจ ที่ผ่านมาอาจจะมียังเข้าไม่ถึงเพราะฉะนั้นต้องเห็นใจว่าการคัดกรองเหล่านี้มันต้องคัดกรองคนที่มีความพร้อมก่อนที่จะเข้าไปถึงอันนี้ต้องได้ก่อนไอ้ส่วนที่เหลือกำลังเคลียร์กันกำลังจัดกองทุนขึ้นมาว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้คนที่เป็นหนี้เสีย NPL หรือไม่มีศักยภาพจะทำอย่างไรแต่อย่าลืมเงินทุกเงินนั้นมีเจ้าของทั้งสิ้น นะครับถ้าให้ไปแล้วมันไม่ได้กลับมาเลยล้มละลายแล้วจะทำยังไงใครจะรับผิดชอบ นะถ้าพูดไม่รับผิดชอบแล้วมันได้นะครับผมพูดโดยไม่รับผิดชอบมันไม่ได้ นะทุกคนก็ต้องทำงานให้ มันเกิดผลสำเร็จแล้วก็ไม่เกิดปัญหาทางด้านกฎหมายนะครับอยากให้ทุกคนนั่นแหละ นะ ก็เดี๋ยวกำลังดำเนินการต่อไปในเงินก้อนที่มีอยู่เนี่ยนะครับก็จะหาทางทำยังไง SME ที่เข้าไปถึงจะเข้าถึงให้ได้ง่ายขึ้น นะก็ต้องไปดูที่ศักยภาพตามศักยภาพไปก่อนนะครับในขณะนี้ก็ได้พวกแรกๆไปก่อนไม่ใช่ว่าไปเอื้อประโยชน์รายใหญ่รายเล็กอย่าไปคิดแบบนั้นถ้าคิดแบบนั้นมันก็บริหารไม่ได้หรอกครับ มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะฮะ นอกจากนั้นรัฐบาลก็ยัง ตระหนักถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนไปอย่างมากหลังจากสถานการณ์โควิดท่านสมาชิกก็กรุณากล่าวไปแล้วนะครับในการที่เราเตรียมมาตรการเพื่อฟื้นฟู400,000 ล้านบาทเงินจำนวนนี้มองดูแล้วเหมือนเป็นตัวเลขที่โอ้โหมันใหญ่โตมโหฬารหอมหวาน ผมไม่เคยสบายใจไม่ว่าจะเงินเท่าไหร่ก็ตาม เพราะมันมีปัญหาแน่นอนในเรื่องของการบริหารจัดการ อย่างที่ท่านเป็นห่วงผมก็ห่วงยิ่งกว่าท่านอีก ใช่ไหม เพราะผมเป็นผู้รับผิดชอบคณะกรรมการต้องรับผิดชอบข้าราชการต้องรับผิดชอบ นะเพราะฉะนั้นทำอะไรต่างๆออกไปผมก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดนั่นแหละ นะครับก็อยากให้ทุกคนสบายใจว่าเอาละก็ช่วยกันดูแลช่วยกันติดตามไปนะเพราะเงินกู้เหล่านั้นจะมาช่วยสนับสนุนเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจของประเทศ ให้สามารถขับเคลื่อนไปได้ถ้าบอกว่าไม่สนับสนุนเขาเลยแล้วถ้ามันล้มไปแล้วจะทำยังไงวันหน้าโรงงานไหนมันจะเกิดขึ้นมันจะสร้างใหม่ทันไหม นะเราต้องดูแลคนที่ยังแข็งแรงอยู่นะแต่เขาขาดเงินสภาพคล่องส่วนหนึ่งดูแลให้เขาทำไปต่อไปได้ ไอ้ส่วนที่สองที่กำลังพังภาพจะล้มอยู่แล้วก็ต้องดูเขา ไอ้ส่วนที่สามคือส่วนที่เป็น SMB รายเล็กวิสาหกิจชุมชนก็ต้องดูเขาอีก นั่นแหละครับเงินพวกนี้มันจะต้องทำตรงนี้แต่จะต้องสอดคล้องกับศักยภาพที่ท่านบอกว่าประเทศไทยมีศักยภาพเกษตรโน่นนี่นี่ คิดไว้อย่างนั้นทั้งหมดนะครับนะเดี๋ยวดูรายละเอียดอีกทีนะครับว่าจะทำไงกันต่อไปวันนี้ก็มีกรอบการทำงานมาให้แล้วนะครับก็ต้องช่วยคิดออกมานั่นแหละไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตามนะครับ จากสถานการณ์เศรษฐกิจที่ยังมีความไม่แน่นอนสูงเราจำเป็นรักษาเครื่องยนต์เหล่านี้ อย่างน้อยก็เติมน้ำมันไปให้หน่วยส่วนหนึ่งก่อน นะไม่ใช่เติมเต็มถังมันก็เติมไม่ได้แล้วก็เติมบางส่วนให้มันเดินไปได้เมื่อมันกิจการมันดีขึ้นต่างประเทศตลาดต่างๆมันเคลื่อนไหวมีการใช้จ่ายเงินมีรายได้ดีขึ้นตลาดเหล่านี้มันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเราไปเครื่องยนต์นี้มันดับไปตอนนี้ไม่ให้อะไรเลย นะบอกไปให้คนรวยหมด แล้วผมถามว่ามันจะเหลืออะไรอยู่ในประเทศไทย นะ จะปลูกอะไรขึ้นมาแล้วมันจะไปขายใคร นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คิดให้มันในมุมสองมุมด้วยว่าเราต้องดูแลทั้งในภาคการผลิตภาคการแปรรูปภาคการส่งออกการตลาดในประเทศต่างประเทศ คิดอย่างนี้สิครับมันจะเกิดประโยชน์แล้วมันจะรู้ว่ามันต้องทำยังไงแต่ละส่วนจะใช้เงินเท่าไหร่สัดส่วนตรงไหน นะครับอันไหนเป็นใช้เงินกู้อันไหนจะใช้เงินงบประมาณ นะ ไม่ใช่พูดเรื่องนี้แล้วไม่สนใจเรื่องอื่น นะคือตีไปเรื่องเรื่องเรื่องมันก็จบหมดอะนะเพราะฉะนั้นกรุณาเข้าใจในภาพกว้างนี่คือรัฐบาลใครเป็นรัฐบาลก็ต้องคิดแบบนี้ นะผมคิดอย่างนั้นนะ แต่ก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเน้นในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากของไทยคราวนี้ฐานรากบางคนเมื่อวานก็พูดว่าเอ๊ะเอาเงินนี้ให้ไปเท่านี้ไล่เท่านี้ต่อไร่ต่อครอบครัวต่อนี่รวมกันแล้วได้รวมกันหลายหมื่นผมก็อยากให้นะ แต่ปลูกมาแล้วมันจะไปขายใครก็ไม่รู้เหมือนกันถ้ามันมากเกินไปมันต้องไปดูข้างล่างอีกท่านเวว่าควรจะให้แค่ไหนและทำตรงไหนสิ่งที่ผมขอจากท่านก็คือการกำหนดพื้นที่การเพาะปลูกให้ได้ที่มันมีน้ำจริงๆดินดีจริงๆอากาศดีเนี่ยทำเกษตรทำไปเลยครับ รัฐบาลหาตลาดให้ได้แน่นอน ตรงไหนที่ทำไม่ได้จะทำยังไง แล้วเราก็บอกว่าทำเกษตรมาหลายปีหลายปีแล้วก็ยังจนจนอยู่ บางครั้งมันไม่เหมาะแล้ววันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะภูมิอากาศก็เปลี่ยนน้ำก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนทำยังไงมันก็ขาดแหละครับ สำหรับประเทศไทยเนี่ยประเทศอาเซียนมันขาดทุกประเทศแหละ นะแล้วยิ่งฝนมันมีปัญหาอยู่อย่างนี้มันก็ยิ่งมีปัญหาเพิ่มอีกเราต้องไปช่วยกันพิจารณาไหมทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลไปดูซิว่าแต่ละพื้นที่จะทำอย่างไร กับการลงทุนด้านการเกษตรพื้นที่มันจะปลูกเท่าไหร่ demand supply ควรจะต้องกันไหม ตลาดในประเทศเท่าไหร่ตลาดต่างประเทศเท่าไหร่แล้วถึงจะปลูกตามนั้นได้หรือเปล่าถ้าท่านบอกว่าปลูกยังไงก็ได้เพราะเป็นเกษตรกรคนยากจนเติมเข้าไปเติมเข้าไปมันก็กลับที่เดิมที่เก่า ประชาชนชอบท่านรักท่าน นะเพราะนั้นโอเคก็ไปคุณาคิดกันก็แล้วกันนะครับเพราะนั้นเงินกู้1 ล้านบาทที่สมาชิก ได้ เสนอว่าควรมีการติดตามตรวจสอบการใช้เงินให้เกิดผมยินดีทุกประการนะหลายคนมาหาว่าผมจะไม่ยอมให้ตรวจสอบนะครับเพราะถือว่าเงินกู้ดังกล่าวนั้นก็เป็นเงินของแผ่นดิน เพราะนั้นการใช้เงินกู้ของหน่วยงานต่างๆก็ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายทุกประการ ระเบียบราชการที่เกี่ยวข้องอย่าลืมมันไม่ใช่พรกนี้พรบนี้มีกฎหมายใหม่เฉพาะกฎหมายตรงพรกนี้ กฎหมายปกติมีทุกตัว เพราะฉะนั้นถ้าไปดูแล้วกันว่าการเสนอแผนงานโครงการขึ้นมาจากข้างล่างที่ท่านว่าเป็นทุจริตนั่นแหละ ทุจริตหรือยังไม่ทุจริตไปดูที่ว่าเขาเสนอมันถูกต้องไหมเรา ท่านต้องทำแผนในรายละเอียดมาทุกตัวแม้ก็ขึ้นมาข้างบนไม่ได้ผ่านกนจ.ไม่ได้ มันต้องผ่านขั้นตอนมาตั้งแต่ท้องถิ่นเข้าจังหวัดกนจ.และขึ้นมีการคัดกรองขึ้นมากว่าจะมาถึงคณะกรรมการคัดกรอง ได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย ก็ต้องมีการคัดกรองซึ่งไม่ใช่มีเฉพาะข้าราชการ มีที่ปรึกษามีผู้ทรงคุณวุฒิ มีหน่วยงานในการตรวจสอบ เข้ามาร่วมตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจว่าเราจะต้องมีการตรวจสอบทุกขั้นตอนนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ยังไม่เกิดก็อย่าเพิ่งไปอ้างของเดิมเดี๋ยวมันจะกระทบกับใครบางคนด้วย นะก็ขอแค่นี้แหละผมไม่อยากพูดอย่างอื่น นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การใช้คุณต่างๆต้องเป็นการตามกฎหมายระเบียบการที่เกี่ยวข้อง ซึ่งพรกได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติในการเบิกจ่ายเงินกู้เช่นเดียวกันเบิกจ่ายงบประมาณแผ่นดินปกติ ดังนั้นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญสามารถตรวจสอบการใช้จ่ายเงินกู้ดังกล่าวได้เหมือนกับการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดิน เข้าใจไหมครับ เข้าใจนะครับ นอกจากนี้เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและภาคประชาชนสามารถตรวจสอบได้ สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจะจัดให้มีเว็บไซต์ เพื่อติดตามโครงการความก้าวหน้าในการดำเนินโครงการแสดงภาพพื้นที่ดำเนินการจริง ผลประโยชน์และผลลัพธ์ของแต่ละแผนงานและโครงการ นะครับ การจะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญก็เป็นเรื่องที่ท่านจะหารือกันต่อไป ผมยังไม่ได้ไปคัดค้านอะไรสักอย่าง นะผมยังตอบไม่ได้ตอนนั้นเพราะมันยังไม่อยู่ขั้นตอนตรงนั้น นะไม่ใช่ ไปพูดถึงสิ่งที่มันยังไม่ได้มาถึงนะครับผมก็เป็นเรื่องของสภา สมาชิกท่านสมาชิกก็พิจารณากันมานะครับ การบริหารจัดการในสถานการณ์วิกฤตของรัฐบาลนั้นวันนี้เราต้องยอมรับว่าเกิดความสำเร็จท่านรองนายกก็พูดไปแล้วหลายท่านก็พูดไปแล้ว การจะทำให้ประสบความสำเร็จหรือการจะมีเกียรติมีอำนาจมีต่างๆไม่ใช่ด้วยตัวเองนะครับเป็นสิ่งที่คนอื่นเขายกย่อง เขาเชื่อมั่นนั่นคือเรื่องคำว่าเกียรติ คำว่าเขาชื่นชม ไม่ใช่ชื่นชมตัวเองผมไม่เคยชื่นชมตัวเองว่าเก่งว่าแก้ปัญหาโควิดได้ไม่เคยพูด ไม่เคยพูดจริงๆนะครับกราบเรียนด้วยมันเกิดจากความร่วมมือของคนไทยทั้งประเทศต่างหากเรา นะถ้าบอกคนไทยทั้งประเทศก็มีทั้งสาธารณสุขทั้งพลเรือนตำรวจทหารข้าราชการทุกคนก็ทำงานกันทั้งประเทศประชาชนก็ร่วมมือมีไม่ร่วมมืออยู่บ้าง แต่รัฐบาลทำหน้าที่อะไรอำนวยการ จะบอกรัฐบาลไม่อยู่นี่เลยก็ไม่ได้ก็ไม่ถูก นะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยรัฐบาลจะต้องอำนวยการ อำนวยความสะดวกจัดหาสิ่งของหรืออะไรล่ะ สิ่ง เบี้ยเลี้ยงสิ่งตอบแทนต่างๆให้กับเจ้าที่ที่ปฏิบัติงานอย่าง หนัก24 ชั่วโมง งบประมาณด้านสาธารณสุขจะบอกว่าเอ๊ะน้อยเกินไป 45,000 ล้านบาท ไม่เคยมีอย่างนี้หรอกอยู่แล้วครับไม่เคยมีการอนุมัติโครงการให้มีการเพิ่มการบรรจุข้าราชการสาธารณสุขอยู่แล้ว ขณะนี้ไม่เคยมีทุกกระทรวงก็ไม่เคยได้ แต่วันนี้เราให้หลักการไปแล้ว แต่ถ้าอนุมัติโครมทั้งหมดไปเลยทีเดียวปัญหางบประมาณตามมาไหมครับ งบประมาณทั้งงบประมาณเงินเดือนงบประมาณค่าตอบแทนงบประมาณสวัสดิการงบประมาณก็ต้องค่อยทยอยไปแต่ไม่เคยมีการมัดในทุกงบประมาณมาก่อนนี่ถือว่าให้ประโยชน์ให้สิทธิประโยชน์กับให้เกียรติกับบุคลากรด้านสาธารณสุขเพราะเขามีผลงานปรากฏ หมายถึงตอบประชาชนได้ตอบหน่วยงานอื่นเขาได้แต่หน่วยอื่นเขาก็ต้องการอยู่เหมือนกัน นักกุณาต้องดูทุกอันน่ะไม่ใช่พูดให้คนนี้ไอ้คนนี้ไม่พูดถึงเขาก็ไม่อยากจะทำงานกับท่าน เป็นการทำงานร่วมของคนทั้งแผ่นดินนะครับวันนี้นอกจากความสามารถในการคัดกรองโรคแล้วสถิติการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อหายดี นะครับมันอาจจะเพิ่มขึ้นทุกวัน5 คน 10 คนเลยมันเป็นธรรมดา นะ วันนี้ก็คัดได้จากในสถานที่ที่เรียกว่า state quarantine ถ้าไม่มีมันจะทำได้ไหม ถ้าไม่มีพรกฉุกเฉินมันจะทำได้ไหม เพราะหลายอย่างมันต้องมีมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดเพื่อให้เกิดตรงนี้ให้มันเกิด เป็นพื้นที่เดียวกันที่แก้ปัญหาได้เพราะมันเชื่อมโยงไปถึงกันทั้งหมดผมคงไม่พูดซ้ำนะครับเรามีบุคลากร แนวทางการแพทย์ทุกแขนง กำลังดำเนินการในเรื่องของวิจัยพัฒนาเรื่องความร่วมมือกับต่างประเทศเราก็ต้องคบกับทุกประเทศที่กำลังทำวัคซีนอยู่วันนี้ นะเราจะไปแบ่งแยกเราจะไปว่ากันในเวลานี้ไม่ได้หรอกครับวันหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้เลย ถ้าเราตัดมิตรเราไปทั้งหมดแล้วคุณแข็งแรงพออย่าง นะ เพราะฉะนั้นการทำงานที่บูรณาการกันภายใต้ศูนย์สถานการณ์โควิด วันนี้ทั้งการทำคนไทยกลับบ้านดูแลเขา มันก็ต้องมีกติกามีรูมที่จะต้องเข้ามาวันนี้เท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่โฮยเฮโลเข้ามาทั้งหมดแล้วรับไหวไหมล่ะครับ มันไม่ได้นะ ถ้าคิดอย่างประชาธิปไตยเต็มเครื่องก็อะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ถูกต้อง แต่มันก็มีมาตรการประชาธิปไตยนี่แหละครับคัดกรองให้ได้ นะก็ขอให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับมีการลาดตระเวนมีการจัดชุดตรวจร่วมเจ้าที่เขาทำงาน24ชั่วโมงยืนอยู่ตามแนวลำน้ำนะท่านรู้ไหมว่าชายแดนลำน้ำนั้นเท่าไหร่มันข้ามเป็นทุกช่องอ่ะ แล้วเข้ามาด้วยแพร่ตรงอื่นได้ทำยังไง นั่นแหละครับคือสิ่งที่เขาทุ่มเทให้กับท่าน นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจว่าเจ้าที่ปกครองตำรวจทหารอาสาสมัครดูแลทั้งหมดเป็นพันจุดตรวจ ไม่ใช่มีจุดตรวจชายแดนอย่างเดียวมีอีกพันจุดตรวจที่อยู่ตรงนั้นนะครับในการแก้ปัญหาในเรื่องโควิดและสถานการณ์ด้านความมั่นคงอีกด้วย ที่ผมกล่าวไปแล้วว่าความชื่นชมนานาชาตินั่นคือเป็นสิ่งที่เขาให้กับเรา ผมไม่เคยไปคุยโม้อวดกับใคร นะ เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมที่เรา ประเทศต่างๆนะเขาเห็นสถานการณ์โควิดดีขึ้นเนี่ยเขาขออย่างเดียวความสงบเรียบร้อยความมีเสถียรภาพ การประชาธิปไตย วันนี้หลายท่านก็พูดไปแล้ว วันนี้เป็นประชาธิปไตยหรือเปล่าครับก็เป็นนี่ครับ นะเพราะฉะนั้นกฎหมายทุกกฎหมายทุกท่านก็มานั่งอยู่ตรงนี้ก็มาจากประชาธิปไตยทั้งสิ้นนั่นแหละ จะมาบอกอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ นะ มันคนละเวลาคนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นวันนี้หลายประเทศที่เขาเห็นเราทำดีอย่างนี้เขาเตรียมการย้ายการฐานผลิตประเทศไทยมากขึ้นไอ้ที่ย้ายออกมันก็อีกเรื่องหนึ่งไอ้ย้ายเข้าเนี่ยมันสำคัญกว่าไอ้ย้ายออกบางทีก็อาจจะไม่เหมาะสมราคา แรงงานเราแพงเกินไปอะไรกันไปค่าเช่าที่เช่าทางมันแพงแต่สิ่งที่เขาเป็นจะเข้ามาใหม่เพิ่มเติมอุตสาหกรรมไฟฟ้าอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมเครื่องจักรอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์อุตสาหกรรมเกษตรอาหารธุรกิจบริการเหล่านี้จะส่งผลต่อการกระจายรายได้และการจ้างงานในประเทศเป็นจำนวนมากในระยะต่อไป นั่นคือมาเสริม วันนี้เราต้องเติมไอ้พวกนี้ที่กำลังอ่อนเปลี้ยเพลียแรงอยู่เนี่ยให้มันดำรงให้ได้ก่อนนี่คือรายได้เดิมที่เรามีอยู่วันหน้าพอไอ้นี่มันเข้มแข็งปรับเปลี่ยนไปเรื่อยไอ้ใหม่เข้ามาเติมมันก็จะเข้มแข็งขึ้นมันจะถึงมีเงินมาใช้หนี้ไง มันไม่ได้กู้เฉพาะตรงนี้วันต่อไปผมถามว่ารัฐบาลไหนไม่มีกู้บ้าง ช่วงต่อไปนี้ขอให้ประชาชาวไทยทุกคนนะครับทุกท่านขอให้เชื่อมั่นไว้วางใจผมไว้วางใจรัฐบาล เหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับแม้ว่าจะมีใคร ไม่ชอบก็ตามนะ ขอให้พวกเราได้ก้าวผ่าน เหล่านี้ไปด้วยกันโดยสวัสดิภาพผมในฐานะผู้นำฝ่ายบริหารขอยืนยันว่าจะบริหารราชการแผ่นดินบนพื้นฐานของข้อมูลที่รอบด้าน และการประยุกต์หลักวิชาการอย่างเหมาะสมโดยการสนับสนุนจากคณะกรรมการคณะที่ปรึกษาด้านต่างๆที่ผมตั้งขึ้นมาและผมได้ไปฟังสมาคมผู้ประกอบการได้ไปฟังประชาชนหลายสมาคมด้วยกัน ตัวครับโดยเฉพาะเกษตรประมง หลายๆหลายๆกลุ่มอ่ะผมไปฟังเขาเองกับหูเนี่ย เขาขอผมไม่มากนักหรอก ผมก็จะทำให้เขา ไม่ได้ขอตอบแทนกับผม ขอน้ำ ตรงโน้นตรงนี้บ้างอะไรบ้าง เขาบอกว่าการประกันวันหน้าเขาก็เป็นห่วงรัฐบาลเขาบอกวันนี้โอเคจำเป็นแต่วันหน้าเขาจะช่วยเราอะทำไงจะไม่ต้องประกันเขา ประกันราคาให้เขา <coughs> เขาขอน้ำขอตลาดขอกลไกต่างๆผมก็เลยเอาสิ่งนี้มาฟังและมาคิด <coughs> นะ โทษที เพราะฉะนั้นเนื้อหาทั้ง3ฉบับนั้นขอบคุณนะครับทุกกระทรวงทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็สามารถจะชี้แจง ทำเข้าใจได้เป็นอย่างดีผมก็ฟังทุกวันนะครับไม่อยู่ที่นี่ผมก็ฟังที่บ้านในโทรทัศน์ขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านได้ร่วมกันอภิปรายให้ข้อเสนอแนะแสดงความห่วงใยในบ้านเมืองผมถือว่าเป็นเจตนาที่ดีนะครับและเป็นความพยายามในการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอย่างสร้างสรรค์ และยืนยันว่าจะนำมาประกอบการพิจารณาเพื่อขับเคลื่อนประเทศ นำพาบ้านเมืองผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ
ท่านประธานคะ ดิฉันขอประท้วงค่ะ
ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ
ค่ะดิฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ
ประท้วงอะไรครับ
ดิฉันขอประท้วงท่านประธานนะคะด้วยข้อบังคับข้อ9วงเล็บ3นะคะแล้วก็ข้อบังคับข้อ69ค่ะ วรรค2นะคะตอนนี้ดิฉันรู้สึกว่าดิฉัน
แนะนำตัวนิดนะครับ
อมรัตน์โชคปมิตต์กุลค่ะผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลอดีตอนาคตใหม่จากนครปฐมค่ะ
ครับ
ค่ะดิฉันขอประท้วงท่านนายกท่านประธานนะคะที่ปล่อยให้ท่านนายกรัฐมนตรีใช้กริยาวาจานะคะ เสียดสีนะคะ รุนแรงในสภาและดิฉันรู้สึกว่าดิฉันเป็นผู้แทนราษฎรในสภาแห่งนี้ตอนนี้ท่านเป็นนักการเมืองเหมือนกับดิฉันนะคะเราเป็นนักการเมืองเสมอกันแต่ท่านคำชี้แจงของท่านที่ผ่านมาสักครู่นี้นะคะหลายๆคำด้วยน้ำเสียงด้วยกริยาการทั้งหมดดิฉันรู้สึกว่าดิฉันเป็นพลทหารอยู่ในค่ายทหารค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่าน ประธาน ควบคุมการประชุมนะคะอย่าปล่อยให้ท่านนายกรัฐมนตรีกระทำกับผู้แทนราษฎรเหมือนที่ผู้บังคับบัญชาทำกับพลทหารในค่ายทหารค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
กราบขอบคุณครับ
ได้
กราบขอบคุณท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติขอบคุณท่านประธานนะครับ ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ฟังมาหลายๆคนหลายๆท่านผมก็จำได้ว่าเราเคยมี สุภาษิตโบราณอยู่คำหนึ่งผมก็ต้องระวังตรงนั้นให้ได้นะครับก็คือคำว่าสำเนียงส่อวาสากริยาส่อสกุล ผมระวังตรงนี้ ที่พามามีไม่มีเลยใช่ไหมครับมีผมพูดแบบนี้ที่มันร้ายแรงมากเลยหรือไงผมไม่เข้าใจอ่ะ ท่านก็ได้ยินกันอยู่ทุกคนนะครับผมไม่ไปต่อต้านกับต่อ ล้อต่อเถียงกับท่านอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นห่วงคนรุ่นต่อไปนะครับ ว่าเด็กเยาวชนเราจะเป็นยังไงต่อไปผมไม่ได้ไปพูดก้าวร้าวกับใครผมพูดแต่เสียงดังพูดในเน้นในสาระในนี้นะครับ ถ้าจะเป็นผมท่านจะรู้ว่า พูดอะไรกันไว้บ้างนะครับผมพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่แล้วนะครับขอบคุณครับขอขอบคุณท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติขอบคุณท่านประธานสภาที่เคารพเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับ
ครับ